จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์แถลงข่าวงานประเพณีสงกรานต์เมืองท่าเหนืออุตรดิตถ์ติดความสุข เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 21 มีนาคม 2568 ที่วัดกลางธรรมสาครหรือวัดกลางบ้านเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการอุตรดิตถ์เป็นประธานแถลงข่าวงานประเพณีสงกรานต์เมืองท่าเหนืออุตรดิตถ์ติดความสุขพร้อมด้วยนายสำราญ เอื้อจิรวาณิชที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ นายสุรพันธ์ เจริญทรัพย์ วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ นางหฤทัยการ อิภิชาติ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวภัททิรา คำอภิวงศ์ รองผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์และ นายกัจจกร ประเสริฐ ประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญผู้ว่าราชการอุตรดิตถ์กล่าวว่าประเพณีสงกรานต์เมืองท่าเหนืออุตรดิตถ์ติดความสุขภายใต้แนวคิดเสน่ห์ไทย ไทยแลนด์ซอฟต์พาวเวอร์ชูจุดขายอุตรดิตถ์เป็นเมืองมหัศจรรย์ผลไม้และเสน่ห์แห่งธรรมชาติที่ผสมผสานสามวัฒนธรรมหลากหลายลงตัวพร้อมด้วย เปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ คึกคักต่อเนื่องตอกย้ำกระแสทุเรียนฟีเวอร์ผนึกกำลังแถลงทิศทางการท่องเที่ยว จังหวัดอุตรดิตถ์ เชิญชวนออกเดินทางท่องเที่ยวมาอุตรดิตถ์สัมผัสวิถีวัฒนธรรมเมืองเล็กๆที่สงบมีเสน่ห์ชวนหลงไหลให้ติดใจอยากอยู่นานๆ งานประเพณีสงกรานต์เมืองท่าเหนืออุตรดิตถ์ติดความสุข 5 เส้นทางความสุขได้แก่ สุขที่ได้เล่นน้ำสุขที่ได้แบ่งปันสุขที่ได้ทำบุญสุขที่ได้กินอาหารถิ่นผลไม้ท้องถิ่นและสุขที่ได้เที่ยวภายใต้การดำเนินงานขับเคลื่อนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ในส่วนของกิจกรรมมหาสงกรานต์อุตรดิตถ์ ทางเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในจังหวัดผ่านเทศกาลดนตรีและศิลปวัฒนธรรมกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน ณ ถนนหลงหลิน ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และการจัดงานสงกรานต์ที่มีอัตลักษณ์วัฒนธรรมโดดเด่นในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ อาทิการจัดงานหลงรักอุตรดิตถ์วันที่ 11-12 เมษายน ณ จวนผู้ว่าราชการอุตรดิตถ์หลังเก่าเชื่อมโยงหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์การจัดงาน สงกรานต์เมือง ลับแลงชัยวันที่ 14-16 เมษายนอำเภอลับแล และ การจัดงานสงกรานต์ไทยยวนน้ำอ่างวันที่ 14-16 เมษายน ณ วัดชัยมงคลอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน